ที่เห็นทางนู้นเรียกว่าตลาดร้อยเสานะครับ เลยลงมาทางนี้ ตรงนี้มีชื่อตลาดไหมครับ เป็นตลาดอะไรครับ ตลาดบ้านเพ พาไปเที่ยวตลาดบ้านเพนะครับ ว่ามีกรุ๊ป tour อะไรต่ออะไรนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะ มีร้านขายเสื้อผ้า ของฝากของที่ระลึก ด้านในก็มีจะร้อนมากนะตอนนี้เที่ยง ก็มีรถ พ่วง รถสาม พ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ค่ะไปค่ะค่ะ100 เดียวจ้าไหมคะ
ขอถ่ายดูนะครับปลาอะไรครับ
น้ำดอกไม้จ้าปลาสาจ้า
ปลาน้ำดอกไม้
จ้า
โอ้ปลาทะเลนะ
ปลาทะเล
อย่างนี้ขายยังไง
ค่ะตัวร้อยค่ะ
อะไรนะ
5 ตัวร้อย
5 ตัวร้อย ขอบคุณมากถามดูถ่ายทำอยู่
ร้าน
คุณป้าต้องยืนร้อนๆอย่างนี้ทุกวันเลย
อ๋อตามที่จริงป้าใช้พัดลมนู่น
โอ้แต่ก็อยู่ตรงเนี้ย
ไม่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ย้ายไปนู่น เพราะว่า
ก็ไม่ร่มก็อยู่ใต้แดดอย่างนี้ตลอด อดทนมากเลยนะ เป็นคนผู้มีความอดทนอย่างสูง
ไม่อดทนทำไงอ่ะลูก
เพื่อเงินเพื่อปากท้อง ผมคนขี้ร้อนถ้าผมอยู่อย่างนี้นะ ผมว่าผมบ้าแน่เลยครับป้า
โอ้ยลูกสาวอยู่เมื่อวานเอ้ยเมื่อวานนี่วันซืน
อยู่ไม่ได้เลย
บอกกลับบ้านหนู
คนขี้ร้อนอยู่ไม่ได้ยิ่งยังอยู่หน้าเตาอีกสองเด้งเลยนะสองเด้ง
สองเด้ง
สองเด้ง แล้วขายดีไหมครับ
ก็พอขายได้
เป็นไงบ้างวันนี้วันที่6 พฤษภาคม58ปีนี้กับปีก่อนๆเป็นไงครับลูกค้า
ลูกค้า
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวแต่น้อยนะลูกนะ
น้อยลง
ตามที่จริงอ่ะมันก็ดีนะ
ครับ
ที่ว่าแต่ว่าเขาก็มาเหมือนเดิมลูกแต่ว่าเงินไม่ค่อยดีนะลูกเนาะ
อ๋อ ซื้ออาหารการกินกันน้อยลงหน่อย
ใช่
น้อยไปเยอะไหม
เยอะลูก
ถึงครึ่งไหมหรือไม่ถึง ลดไปเยอะมากกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์นะลูก
ใน100 คนเนี่ยเหลือกี่คน
ถ้ามันก่อนมันเต็ม3ตอนนี้ก็เหลือแค่2แล้วนะ
อ๋อ หายไปประมาณสัก
<laughs>
3 3 9 33% กว่าๆ
ใช่
ครับ
มันไม่เหมือนก่อนนะลูกเขามาก็จริงอะนะแต่ดีนะที่น้ำมันมาลงอีกนะลูกเนาะ
อืม ครับ
ถ้าน้ำมันไม่ลงก็ไม่มีคนบอกเลยลูก
อื
บอกก็ไม่มีคนเลยแหละ
ม แล้วแถวนี้นักท่องเที่ยวต่างประเทศทำไมผมไม่ค่อยเห็นเลยหรือเป็นเฉพาะปีนี้ครับ
น้อยนะเนี่ยตอนที่ว่า
เออ
ออกพรรษาใหม่ๆนั่นนะพอมีคนตอนที่ว่าปีใหม่อ่ะมีคนแต่ช่วงเนี้ยไม่รู้หายไปไหนหมด
อืม
เดือนกว่าแล้วนั่นนะลูก
ตั้งแต่ที่ในอดีตที่เขาเริ่มประท้วงกันเนี่ยเริ่มลดใช่ไหมก่อนหน้านั้นจะเยอะใช่ไหม
เยอะลูกบอก
ชาวต่างชาติจะเยอะเลยนะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยหายไปเลยอ่ะ
พูดง่ายๆ3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลดลงเรื่อยๆ จนหายไปเลยใช่ผมแทบไม่เห็นเลย ผมมาตรงนี้ 3 วันได้ละ
ป้าก็หลง เออ
โทษนะ10 คนถึงไหมเนี่ยที่ผมเจอ
ก็ถึงว่า
ปกติจะเต็มถนนเต็มไปหมด ครับครับ ทั้งญี่ปุ่นจีนยุโรปฝรั่ง โอเค
และแบบนี้มันเกี่ยวกับอะไรลูก
เกี่ยวกับสภาวะบ้านเมือง
ใช่
การเมืองการปกครอง เราไม่พูดเยอะครับ
แล้วเงิ นมันก็ไม่สะพัดเหมือนเดิมนะลูกนะ
ใช
ก่อนเขามากันนะมา10ตอนเนี้ยมา10คนก็ซื้อหมึกแค่2
่ครับ
โล ซื้อแค่2 โล
เมื่อก่อนมา10ซื้อกี่โล
ซื้อกินสบายไปเลย
อืม
ระดับเนี้ยนะลูกระดับเนี้ยมันจะขายอยู่120 130
ครับ
แล้วเดี๋ยวเนี้ย90 บาท
อืม
<laughs> บอกเลยนะ
ขายแพงยิ่งขายไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้องลงราคา
ลงราคา
พูดง่ายๆลูกค้าน้อยลงกำไรก็ลดลง
ลงราคาลูก ลงลูกลงบอก
เพราะถ้าเพิ่มก็คนไม่ซื้อ
จ้ะ
สู้ต่อไปนะครับคุณป้า
จ้า <laughs> ไม่สู้กับลูกจะทำไงแล้วลูกเอ้ย
ครับ อย่าลืมไปทำบุญศาสนาพุทธนะครับ ถวายน้ำแข็งตู้เย็น <laughs> แอร์พัดลมล้อเล่นล้อเล่น <laughs> จะได้เย็นเย็น <laughs> ชาติต่อไปจะได้ไม่มันร้อนอย่างนี้นะ <laughs>
แล้วเมื่อไหร่มันจะเย็น
ผมทำบุญนะป้า ป้าพูดก่อน
ที่เพนะลูก
ครับ
ไม่มีหนาว
ไม่มีหนาว
มีแต่ร้อนอย่างเดียวลูก
ไอแบบหมอกหน้าฤดูหนาวหาไม่เจอ
ไม่มีอะที่เพที่นี่ไม่หนาว
หนาวสุดๆโทษนะครับ หมอกตรงทะเลเคยมีปกคลุมบ้างไหม <laughs> ไม่เคยนี่อยู่มากี่ปีคนที่นี่เลยป่ะ
ไม่ใช่คนที่นี่อยู่ที่นี่มา 40 ปีแล้ว
แต่มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว 40 ปีไม่มีหมอกลงเลย
ไม่มีลูก
มองทางไม่เห็นไม่มีเลย <laughs> โอเค น่าสงสารเนาะแถวนี้นะ
น่าสงสาร คนเหนือก็ลงแต่ปีนี้เหนือลงเยอะ
แน่ผมก็ไปซื้อที่ไว้ที่แม่แตงเชียงใหม่พี่ชายก็พี่สะใภ้ก็ตั้งรกรากอยู่นู่นแล้วหลายหลายปัจจัย20 ปีแล้ว บรรยากาศดีมากตกเย็นเย็นสัมภาษณ์ป้าอยู่ครับเฮีย <laughs> พอดีเมื่อกี้เพิ่งทานมา
ปีเนี้ยเหนือลงเยอะลูก
แล้วป้าคนจังหวัดไหนครับ
แต่หน้า ป้าเหรอคนขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นน้องเป็นสาวขอนแก่น
สัมภาษณ์ไปแล้วช่วยซื้อไหม
ซื้อได้เฮียเขาลดราคา
เพิ่งไปบ้านมาเนี่ยลูกปีเนี้ยอยู่บ้านสองรอบแล้วเนี่ย
เขาบอกปีนี้ ของตกราคาลง
ไม้เท่าไหร่อันนี้
10 บาทจ้า
สองไม้
ใส่น้ำจิ้มไหมคะ
ใส่เลย
เอาหวานหรือเผ็ดคะ
เอา หวานแล้วกัน
เนาะ
นี่ผมทำบุญผมก็อธิษฐานขอได้อาชีพถ้ายังไม่หลุดพ้นต้องมาเกิดอย่าตกระกำลำบากตากแดดตากลม
ไม่ตามแล้วอยู่ไหนอะลูก
<laughs> ผมยืนแบบป้านะครับ ผมว่าเดี๋ยวสักพักผมจะสติแตกบ้านะ <laughs> ผมคนขี้ร้อน <laughs> มัน
แต่เวลาไป
ตาม
มีหมาบ้าใช่ไหมผมอาจจะบ้า
เปิดร้านขายก็ต้องอดทนอ่ะ
ใช่มันเดี๋ยวนี้มันต้องอดทน
ผมก็เคยไปขายงานอย่างนี้แหละ งานขาย
น้องภูมิขี้ร้อนไหม อย่างเล็กขี้ร้อนนะเฮียอย่างนี้เล็กอยู่ได้ไม่นานนะ ไปนะ
อันนั้นไข่ปลาหมึกลูกไข่แบบนี้ครับ
อ๋อ
จะเอาออกมาจากตัวอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นจะผ่าหมึกลูกผ่าเป็นหมึกแบบนี้จ้ะอันนี้มันเป็นหมึกหนังนะไม่ได้ตัดตูดลูกแต่ก็ต้องผ่าเอาแบบนั้นแหละอันนี้มันเป็นตัวใหญ่
ก็ โอ้ตัวใหญ่ดี ถามป้าหน่อยผมมาจากนครปฐมอะไปซื้อปลาหมึกตลาดนัดอะทำไมบางครั้งกินไม่มีกลิ่นเลยจืดนี่มันเพราะอะไรครับ นาน
สีอะไรครับ
ตัวเล็กๆที่แบบเขาปั่นๆกันนะประมาณเนี่ยปั่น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 หมุนหมุนยืดยืดใส่
อ๋ออันนั้นมันนานแล้วลูก
นานใช่ไหม
เออนาน
มันจะไม่อร่อยเลย
ใช่เอา
ไม่มีรสชาติเลยนะ
เออมันเป็นหมึกสดหรือหมึกแห้ง
อ๋อเหรอครับ หมึกแห้ง
หมึกแห้งเหรอ อ๋อหมึกแห้งก็ผ่าด้วยน้ำจืดลูก
อ๋อผ่าในน้ำจืด
แบบนั้นอ่ะถ้านานไม่ถ้านานเข้ามันถ้าเป็นขาวๆเลยแบบนั้นมันนานเข้าเขาจะเอาไปขายนะเขาพอก็ขายไม่หมดเขาจะผ่าตากแดด
อืม
และอันนั้นมันจะจืดไปเลยไม่มีรสชาติ
อ๋อใช่ใช่
ถ้าเขาเอาไปขายสดนะลูกถ้าขายไม่หมดนะ
อ๋อ
นั่นเขาก็ผ่าแล้วก็ตากแดดขาย
อ๋อครับอ๋อเพิ่งรู้ครับ
อย่างนี้เขาอันนี้มันหมึก เนี่ย
แล้วปลาหมึกที่แบบจะยังไงให้มันอยู่นานๆแห้งแล้วก็รสชาติหอมหวนด้วยต้องมีเทคนิคอะไรยังไงเป็นปลาหมึกยังไง
มันไม่มียังไงอันนี้เป็นหมึกของเรือใดนะเนี่ยลูก
ครับ
เป็นหมึกเรือใดแล้วนี่คนเรือมันไปเรือแล้วพอมันตกได้มันก็ผ่า
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยตกได้มันก็ผ่าอันเนี้ยมันจะหวานลูก
ครับ อืม
อย่างเงี้ยมันจะหวาน
แล้วอยู่ได้นาน
อยู่นานใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> มันลืมชาติเลยลูกเอ้ย้
เหรอโอ นานถ้า
แต่รสชาติไม่เปลี่ยนนะลูก
นานสุดเท่าไหร่ครับ
เป็นปีก็อยู่ได้ลูก
รสชาติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
โอ้
ต้องใส่ตู้เย็นไว้
ต้องใส่ตู้เย็น ครับ
ที่ไอ้นี่มันเอามาขายให้คนเรือมันเอามาขาย
อืม ไอเรือที่ออก
ใช่
หาปลาอะไรเงี้ยนะ
อันนี้หวานอร่อยลูก
ครับ ครับขอบคุณป้ามากครับครับผมสวัสดีครับผมเริ่มไม่ไหวแล้วร้อน
ไม่ไหว
ร้อนร้อน พาเดินดูอีกทีหนึ่งอันนี้เป็น สัตว์ทะเลสดๆ
อะไรคะ
หอยนางรมเหรอครับ
หอยนางรมค่ะ
อย่างนี้ถุงละเท่าไหร่ครับ
250ค่ะพร้อมเครื่องค่ะ
แล้วตรงนู้นนั่นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพง
ปลากระพง
ทะเลและส่วนนั้นหอยอะไรครับ
ค่ะ หอยเชียวค่ะ
หอยเชลล์
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ มีหมึกไข่ด้วยนะครับ
ลดได้ไหมเนี่ย
ต่อไม่ได้ต่อได้ต่อได้